กราบสวัสดีสวีดัตพี่พี่ทุกคนนะจ๊ะวันนี้มาพบกับช่องเอาอีปั่นสล็อตสล็อตกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าอะมาอยู่กับน้องเอาอีของเรานั่นเองแม่แม่จ๋าคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกเพลิดเพลินของ เอฟ ซี น้องอาโออิเท่านั้นแม่ คนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะพี่จ๋าช่วงนี้เป็นไงกันบ้างสบายดีกันเนาะแม่เนาะร่ำร่ำรวยรวยกันตั้งแต่ต้นปีเลยแล้วกันนะจ๊ะอะวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะพามาตะลุยเออมาเฟียมาใจนะแม่จ๋าหล่อมากฉันชอบมากหล่อจริงๆแม่ โอ้ยหนึ่งแมตช์แม่วันนี้จัดทุนมาที่ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเออมาต้นปีก็เสียงหัวเราะกันฉ่ำๆเลยแล้วกันมาเปิดประเดิมดอกแรกแม่จ๋า bet สิบบาทกันก่อนเลยนะจ๊ะสำหรับทุนห้าร้อยห้าสิบห้าบาทแม่มาดูกันสิห้าร้อยห้าสิบห้าบาทเออลิ้นพันกัน จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนแม่จ๋าขออนุญาตล้างเกลือก่อนนะอ้ามาแล้วดอกแรกหนึ่งบาทเท่านั้นโอ้โห ขออนุญาตนอนหลับก่อนเอาสัญลักษณ์วายมาบนล่างแม่จ๋าโอ้โหดอกกุหลาบสวยๆสีแดงเจี๊ยบๆดอกนี้ combo ไหมดอกนี้ combo ไหมแม่ combo ไหมโอ้โห โอ้โหไม่ combo เลยเคด้วยมาแทนสัญลักษณ์วายมาแถวนี้ไว้ยังไงไม่ไหลเลยโอ้โหเอาไงล่ะ เอาไงล่ะอุ้ย free game มาแม่จ๋าลุ้นเข้า free game กันดีกว่า free game ว่ายังไงไหมมีจ้ะดอกกุหลาบปลอบใจหนึ่งบาทแม่มา free game รอบที่สองของเราจ้ะแม่จ๋าสัญลักษณ์วายมาด้วยโอ้โหสวยงามดอกนี้แปดบาทแม่จ๋าวายมาสามตัวนะวายมาสามตัว free game สองตัวแม่ลุ้นอะไรกันดีลุ้นอะไรกันดีโอ้โหสรุปแล้วก็คือเงียบเหงาไม่มาสักอันเนาะสรุปแล้วเงียบเหงาไม่มาสักอันแม่จ๋ามา free game กันอีกหนึ่งรอบจ้ะแม่จ๋าโอ้โห มาอีกสองรอบเท่านั้นแม่ free game ขอแน่นๆขอจุกๆหน่อยมา free game มาลูกมาแม่มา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 ไม่มาจะเงียบเหงาเลยอ่ะสิบมาแทนแม่ โอ้โหวันนี้บอกเลยลุ้น free game กันฉ่ำๆไม่ต้องทำอะไรสัญลักษณ์วายมาสองตัวไม่แตกเหมือนเดิมแม่มาทำไม มาทำไมไม่รักก็ไปต่อมาเอาไปกันต่อขออนุญาตขยับเป็น bet สามสิบบาทนะแม่นะเออโอ้โหเอาซีเอาซีขออนุญาตใส่ bet สามสิบบาทใจใจบอกเลยใจใจอ่ะดอกนี้บอกมาสามบาทเท่านั้นสัญลักษณ์วายดอกนี้ใส่มาใส่มาวายไหลต่อไหมไม่ไหลจะแม่จ๋าอีกยี่สิบเจ็ดรอบที่เหลือมาวายมาอีกหนึ่งรอบมาหนึ่งวายมาสอง free game มาแม่จ๋าโอ้โหดอกนี้ยี่สิบสองบาทสัญลักษณ์วายไว้ยังไงสัญลักษณ์วายแถวสามของเราสวยๆแม่จ๋าเออมาไปกันต่อจะวายแถวสามเหมือนเดิมแม่วายมาสองตัวแม่จ๋าไว้ยังไง เงียบเหงาเลยอ่ะไหลต่อที่น้องสิบของเรานะคะ free game มาอีกหนึ่งอีกสองแม่จ๋าเหลืออีกหนึ่งตัวพร้อมสัญลักษณ์วายสองตัวเงียบเหงาเหมือนเดิมเงียบเหงาเหมือนเดิม bet สามสิบบาทโอ้โหเอาไงล่ะเอาไงอุ้ยดอกกุหลาบดอกนี้มาสามสิบสัญลักษณ์วายมาสองตัวอุ้ยดอกนี้คูณแม่มีตัวคูณอุ้ยดอกนี้คูณห้าสิบแม่จ๋าโอ้โหดอกกุหลาบมาคูณห้าสิบดอกนี้ combo คือจอดเลย combo คือจอดเลยเงินรางวัลก้อนโตของแท้นะแม่นะของแท้จริงๆอ่ะเงินรางวัล mega กันแล้วนะจ๊ะแม่แม่จ๋าโอ้โหดอกช่วยชีวิตจริงๆนะแม่นะดอกช่วยชีวิตจริงๆอ้าวบวกมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทฉ่ำๆโอ้โหอ่ะ เกือบไปแล้วโอ้โหหายใจโล่งคอเลยใช่ไหมอ่ะเคด้วยของเรามาต่อสัญลักษณ์วายไว้ยังไงแถวสามของเรายังเหมือนเดิมนะแม่นะ ยังเงียบเหงาเหมือนเดิมบอกเลยถ้าไม่มีดอกเมื่อกี้ก็คือจบจบเลยจบของแท้นะแม่จ๋าเอาวายมาดอกนี้สวยๆยี่สิบสี่บาทสัญลักษณ์วายมาสามตัวดอกนี้ตัวคูณแม่จ๋าลุ้นตัวคูณกันดิอุ้ยคูณสองว่ะคูณสองอาบวกมาสี่สิบแปดบาทแม่ เอามาโอ้โหถือว่าดอกเมื่อกี้ก็คือฉ่ำๆแม่จ๋าอะ ส่งท้ายแล้วกันอุ้ยดอกนี้คูณห้าสิบบาทแม่จ๋าขออนุญาตส่งท้ายแล้วกันบวกมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า